บทที่ หก ภาษีธุรกิจเฉพาะ ลักษณะของภาษีธุรกิจเฉพาะ เป็นภาษีที่จัดเก็บจากการประกอบธุรกิจเฉพาะอย่าง เป็นภาษีที่มุ่งธุรกิจไม่ได้มุ่งกิจกรรม ต่างจากภาษีมูลค่าเพิ่มที่มุ่งจากการจัดเก็บจากกิจกรรมการขายสินค้าและให้บริการ เพราะฉะนั้นความหมายของภาษีธุรกิจเฉพาะ คือภาษีที่จัดเก็บจากฐานการบริโภค เช่นเดียวกับภาษีมูลค่าเพิ่ม แต่จะเน้นจัดเก็บจากกิจการที่มีลักษณะเฉพาะอย่างที่ไม่เข้าข่ายต้องเสียภาษีมูลค่าเพิ่ม เพราะฉะนั้นภาษีธุรกิจเฉพาะ คือเป็นภาษีประเภทหนึ่งที่จัดเก็บจากกิจกรรมเฉพาะอย่าง แทนภาษีการค้าที่ถูกยกเลิกไป ซึ่งจัดเก็บเป็นภาษีทางอ้อม ผู้ที่มีหน้าที่เสียภาษีธุรกิจเฉพาะก็คือทุกคนที่เข้าข่ายต้องเสียนะคะ ก็ได้แก่บุคคลธรรมดา คณะบุคคล กองมรดกที่ยังไม่ได้แบ่ง ห้างหุ้นส่วนสามัญ ห้างหุ้นส่วนนิติบุคคล บริษัทจำกัด องค์กรของรัฐ แล้วก็สหกรณ์ ถ้ามองการประกอบกิจการที่ต้องเสียภาษีธุรกิจเฉพาะนะคะ ก็จะแบ่งเป็น หนึ่ง ก็คือกิจการธนาคาร สอง ก็คือการประกอบธุรกิจนะเกี่ยวกับเงินทุนหลักทรัพย์ หรือว่าธุรกิจเครดิตฟองซิเอ สาม ก็คือการรับประกันชีวิต สี่ การรับจำนำนะคะ ตามกฎหมายว่าด้วยการรับจำนำ ห้า การประกอบกิจการเยี่ยงธนาคารพาณิชย์ การประกอบกิจการที่ต้องเสียภาษีธุรกิจเฉพาะในข้อที่ หก ก็คือการขายอสังหาริมทรัพย์ เป็นทางการค้าหรือหากำไร ไม่ว่าจะเป็นการขายอสังหาริมทรัพย์ที่ได้มาโดยวิธีใดก็ตามนะคะ เจ็ด ก็คือการขายหลักทรัพย์ตามกฎหมายว่าด้วยตลาดหลักทรัพย์แห่งประเทศไทยในตลาดหลักทรัพย์ การประกอบธุรกิจที่ต้องเสียภาษีธุรกิจเฉพาะนะคะสำหรับในกลุ่มที่ แปด ก็คือการซื้อขายหรือว่าการคืนหลักทรัพย์ที่ได้รับอนุญาตจากกลต. เก้า ก็คือกิจการที่ประกอบธุรกิจแฟคตอริ่ง ความหมายของกิจการซื้อและขายคืนหลักทรัพย์ก็คือกิจการที่มีการตกลงกันระหว่างผู้ซื้อหลักทรัพย์และผู้ขายหลักทรัพย์ว่าผู้ซื้อหลักทรัพย์นั้นตกลงจะซื้อหลักทรัพย์จากผู้ขายหลักทรัพย์โดยผู้ซื้อขายหลักทรัพย์จะขายหลักทรัพย์ในอนาคตตามกำหนดเวลาในราคาที่ตกลงกันไว้ล่วงหน้าค่ะ ส่วนธุรกิจแฟคตอริ่งนะคะ ความหมายก็คือการซื้อขายลูกหนี้การค้าโดยมีบริษัท แฟคเตอร์นะคะที่ทำหน้าที่ในการรับซื้อบัญชีลูกหนี้การค้าในรูปของใบกำกับสินค้าประเภทต่างๆจากผู้ขายสินค้านะคะและผู้ขายสินค้าก็จะโอนสิทธิ์จากบัญชีลูกหนี้การค้าที่เกิดขึ้นจากการขายสินค้านะคะเป็นเงินเชื่อไปให้กับบริษัทแฟคเตอร์นะคะในขณะเดียวกันบริษัทแฟคเตอร์ก็จะจ่ายเงินให้กับผู้ขายสินค้าโดยได้โอนสิทธิบัญชีลูกหนี้ จากความหมายของธุรกิจ factor นะคะหรือ factoring นะคะก็คือแบ่งผู้เกี่ยวข้องได้เป็นสามฝ่ายนะคะหนึ่งก็คือบริษัทผู้รับซื้อบัญชีลูกหนี้นะคะสองก็คือบริษัทผู้ขายสินค้าเงินเชื่อ สามก็คือบริษัทผู้ซื้อสินค้าเงินเชื่อ ภาษีธุรกิจเฉพาะนะคะเป็นภาษีที่จัดเก็บจากรายรับโดยรายรับหมายถึงนะคะเงินทรัพย์สินค่าตอบแทนหรือว่าประโยชน์อื่นใดๆอันมีมูลค่านะคะที่รับหรือพึงได้รับไม่ว่าในหรือนอกราชอาณาจักรนะคะเนื่องจากมาจากการประกอบกิจการนะคะทั้งนี้คำว่ามูลค่านั้นก็หมายถึงราคาตลาดนั่นเอง ในส่วนของกิจกิจการธนาคารนะคะรายรับที่จะต้องนำมาเสียภาษีธุรกิจเฉพาะนะคะก็คือดอกเบี้ยส่วนลดค่าธรรมเนียมค่าบริการกำไรก่อนรายจ่ายใดๆนะคะจากการซื้อหรือขายหรือที่ได้จากตั๋วเงินหรือตราสารแสดงสิทธิในหนี้ใดๆนะคะกำไรก่อนหักรายจ่ายใดๆนะคะจากการแลกเปลี่ยนหรือซื้อขายเงินตรานะคะการออกตั๋วแลกเงินหรือตราสารแสดงสิทธิในหนี้ใดๆหรือการส่งเงินไปต่างประเทศค่ะ กรณีเป็นธุรกิจเงินทุนนะคะธุรกิจหลักทรัพย์ธุรกิจเครดิตฟองซีเอนะคะฐานภาษีธุรกิจเฉพาะก็คือดอกเบี้ยส่วนลดค่าธรรมเนียมค่าบริการหรือกำไรก่อนหักรายจ่ายใดๆจากการซื้อหรือขายหรือที่ได้จากตั๋วเงินหรือตราสารแสดงสิทธิในหนี้ใดๆนะคะแล้วก็อาจจะหมายถึงกำไรก่อนหักรายจ่ายใดๆหรือการแลกเปลี่ยนหรือซื้อขายเงินตราการออกตั๋วเงินหรือตราสารแสดงสิทธิในหนี้ใดๆหรือการส่งเงินไปต่างประเทศเช่นเดียวกันค่ะ สำหรับกิจการประกันชีวิตนะคะรายรับที่นำมาเป็นฐานนะคะสำหรับการคำนวณนะคะก็คือดอกเบี้ยค่าธรรมเนียมหรือค่าบริการ กิจการโรงรับจำนำนะคะรายรับที่นำมาเป็นฐานก็คือดอกเบี้ยค่าธรรมเนียมเงินนะคะทรัพย์สินหรือค่าตอบแทนหรือประโยชน์อื่นใดนะคะที่ได้รับจากการขายของหลุดจำนำค่ะ กรณีเป็นที่เป็นกิจการเยี่ยงธนาคารพาณิชย์นะคะรายรับที่นำมาเป็นฐานในการคำนวณภาษีธุรกิจเฉพาะนะคะก็ได้แก่อันแรกนะคะก็คือในส่วนของดอกเบี้ยนะคะส่วนลดค่าธรรมเนียมค่าบริการกำไรก่อนหักใดๆนะคะ จากการซื้อขายตั๋วเงินนะคะหรือว่าตราสารแสดงสิทธิ์ในหนี้ใดๆนะคะแล้วก็อีกตัวหนึ่งก็คือกำไรก่อนหักรายจ่ายใดๆจากการแลกเปลี่ยนหรือการซื้อขายเงินตรานะคะการออกตั๋วเงินหรือตราสารแสดงสิทธิในหนี้ใดๆนะคะหรือการส่งเงินไปต่างประเทศค่ะ กิจการขายอสังหาริมทรัพย์นะคะที่เป็นทางการค้าหรือหากำไรนะคะรายรับที่นำมาเป็นฐานในการคำนวณก็คือรายรับก่อนหักรายจ่ายใดๆนะคะส่วนกิจการขายหลักทรัพย์ว่าด้วยตลาดหลักทรัพย์นะคะฐานการคำนวณก็คือรายรับก่อนหักรายจ่ายใดๆ ต่อไปนี้ก็คือตารางเกี่ยวกับอัตราภาษีและฐานภาษีนะคะซึ่งอัตราภาษีธุรกิจเฉพาะนะคะตามประมวลรัษฎากรเนี่ยจะมีอยู่ทั้งหมดนะคะสามอัตราด้วยกันนะคะก็คือร้อยละสาม ร้อยละ สองจุดห้า แล้วก็ร้อยละ ศูนย์จุดหนึ่ง นะคะซึ่งก็จะแยกเป็น กลุ่มกิจการดังนี้นะคะกลุ่มที่หนึ่งก็ได้แก่กิจกิจการธนาคารนะคะธุรกิจเงินทุนธุรกิจหลักทรัพย์ธุรกิจเครดิตฟองซิเอและการประกอบกิจการเยี่ยงธนาคารพาณิชย์นะคะก็จะมีนะคะในส่วนแรกฐานแรกก็คือฐานจาก ดอกเบี้ยนะคะส่วนลดค่าธรรมเนียมค่าบริการหรือกำไรก่อนหักรายจ่ายใดๆนะคะจากการซื้อหรือขายตั๋วเงินหรือว่าตราสารแสดงสิทธิในหนี้นะคะอัตราร้อยละ สามจุดศูนย์ นะคะแล้วก็ฐานจากกำไรก่อนหักรายจ่ายใดๆนะคะจากการแลกเปลี่ยนหรือว่าการซื้อขายเงินตรานะคะการออกตั๋วเงินหรือว่าการส่งเงินไปต่างประเทศตัวนี้ก็อัตราร้อยละ สามจุดศูนย์ เช่นเดียวกันค่ะ อัตราภาษีและฐานภาษีนะคะในกลุ่มที่สองนะคะกิจการรับประกันชีวิตนะคะกับกิจการโรงรับจำนำนะคะก็จะมีอัตราภาษีอยู่ที่เท่ากันเลยก็คือในอัตราร้อยละ สองจุดห้า ค่ะ สำหรับกลุ่มกิจการที่สี่นะคะการค้าอสังหาริมทรัพย์นะคะฐานก็คือจากรายรับก่อนหักรายจ่ายใดๆนะคะในอัตราร้อยละ สามจุดศูนย์ ค่ะส่วนในกลุ่มที่ห้านะคะกิจการขายหลักทรัพย์ในตลาดหลักทรัพย์นะคะฐานก็คือจากรายรับก่อนหักรายจ่ายใดๆนะคะ ศูนย์จุดหนึ่ง นะคะในตรงนี้วงเล็บไว้ก็คือได้รับยกเว้นค่ะ กิจการที่หกนะคะการซื้อและการขายคืนหลักทรัพย์นะคะ ที่ได้รับอนุญาตจากคณะกรรมการกำกับหลักทรัพย์นะคะและตลาดหลักทรัพย์นะคะตัวนี้ก็คือฐานจะอยู่ที่นะคะร้อยละ สามจุดศูนย์ นะคะเช่นเดียวกับกลุ่มธุรกิจที่เจ็ดนะคะคือธุรกิจ Factoring นะคะ ตัวนี้ก็ในอัตราร้อยละ สามจุดศูนย์ เช่นเดียวกัน การคำนวณภาษีธุรกิจเฉพาะนะคะก็คือเราจะคำนวณจากอัตราภาษีที่กำหนดนะคะได้นะคะแล้วก็จะต้องเสียภาษีนะคะบำรุงท้องถิ่นอีกด้วยนะคะในอัตราร้อยละสิบของภาษีธุรกิจเฉพาะที่คำนวณได้ทั้งหมดนะคะเพราะฉะนั้นเราก็จะได้สูตรการคำนวณของภาษีที่จะต้องชำระทั้งหมดนะคะก็คือฐานภาษีคูณด้วยอัตราภาษีธุรกิจเฉพาะที่กำหนดในตารางนะคะคูณด้วย หนึ่งจุดหนึ่ง ค่ะ ตัวอย่างนะคะ ห้างหุ้นส่วนนะคะ รับจำนำสินทรัพย์นะคะ ได้ขายของหลุดจำนำนะคะ เป็นมูลค่า ห้าพัน บาทนะคะ กิจการแห่งนี้จะต้องเสียภาษีธุรกิจเฉพาะเท่าไหร่นะคะ สูตรของเราก็คือภาษีธุรกิจเฉพาะทั้งหมดเนี่ยนะคะ เท่ากับ ห้าพัน ก็คือฐานนะคะ ห้าพัน คูณด้วยอัตราภาษีธุรกิจเฉพาะนะคะ สองจุดห้า ได้เท่าไหร่แล้วให้คูณด้วย หนึ่งจุดหนึ่ง นะคะอ่าก็จะเป็นมูลค่าเท่ากับ หนึ่งร้อยสามสิบเจ็ดบาทห้าสิบสตางค์ค่ะ ซึ่งในรายละเอียดก็คือเป็นภาษีธุรกิจเฉพาะเท่ากับ หนึ่งร้อยยี่สิบห้า บาท ก็คือ ห้าพัน คูณด้วยอัตราภาษีธุรกิจเฉพาะนะคะ สองจุดห้าเปอร์เซ็นต์ นะคะ พอเราได้คำตอบ หนึ่งร้อยยี่สิบห้า บาทนะคะ จะต้องเสียภาษีท้องถิ่นอีก สิบเปอร์เซ็นต์ ของมูลค่าที่คำนวณได้ ก็คือ หนึ่งร้อยยี่สิบห้า บาทคูณด้วย สิบเปอร์เซ็นต์ นะคะ เท่ากับ สิบสอง บาทห้าสิบ สตางค์ เพราะฉะนั้นรวมแล้วก็จะเป็นเงินทั้งหมดเท่ากับ หนึ่งร้อยสามสิบเจ็ด บาทห้าสิบ สตางค์นั่นเองนะคะ หรือเราใช้วิธีการคำนวณตามสูตรได้เลยข้างบนนะคะ ก็คือ ห้าพัน คูณ สองจุดห้า ได้เท่าไหร่แล้วคูณด้วย หนึ่งจุดหนึ่ง ก็จะได้คำตอบเช่นเดียวกันเลยค่ะ ตัวอย่างที่สองนะคะก็คือบริษัท Land and Home จำกัดนะคะ อันนี้ก็ประกอบกิจการขายอสังหาริมทรัพย์นะคะ ที่เกิดขึ้นในเดือนธันวาคม สองห้า เอ็กซ์ สาม นะคะ ซึ่งเขาก็มีข้อมูลเกี่ยวกับการขายที่ดินนะคะ ได้เงินมามูลค่า ห้า ล้านบาทนะคะ ซึ่งที่ดินนี้มีราคาประเมิน หก ล้านนะคะ เพราะนั้นจะต้องเสียภาษีธุรกิจเฉพาะและภาษีท้องถิ่นรวมแบบไหนอย่างไรเท่าไหร่นะคะ มาดูกันต่อนะคะ เนื่องจากว่า ธุรกิจขายอสังหาริมทรัพย์นะคะ อัตราภาษีธุรกิจเฉพาะที่เราจะต้องเสียก็คืออัตราร้อยละสามนะคะซึ่งราคาที่โจทย์ให้มานะคะ ก็คือราคาขายเนี่ยจะต่ำกว่ามูลค่าราคาประเมินนะคะ เพราะฉะนั้นเราจะต้องใช้ราคาประเมินที่สูงกว่านะคะ มาเป็นตัวคำนวณนะคะ ก็คือเท่ากับ หก ล้านคูณด้วยอัตราภาษีนะคะ แล้วก็คูณด้วย หนึ่งจุดหนึ่ง นะคะ ก็จำเป็นจะต้องเสียภาษีธุรกิจเฉพาะทั้งหมดก็คือ หนึ่งแสนเก้าหมื่นแปดพัน บาทค่ะ ถ้าหากต้องการแยกว่าเป็นภาษีธุรกิจเฉพาะเท่าไหร่ก็คือมูลค่า หก ล้านนะคะ คูณด้วยอัตราร้อยละสามนะคะ ก็จะเท่ากับ หนึ่งแสนแปดหมื่น บาทค่ะ แล้วก็เอาคำนวณยอดภาษีท้องถิ่นที่ต้องเสียอีกอัตราร้อยละสิบนะคะ ก็คือยอด หนึ่งแสนแปดหมื่น คูณด้วยอัตรา สิบเปอร์เซ็นต์ นะคะ ก็จะเท่ากับ หนึ่งหมื่นแปดพัน เพราะฉะนั้นรวมแล้วก็จะเป็นเงินทั้งหมด หนึ่งแสนเก้าหมื่นแปดพัน นั่นเองค่ะ หรือเขียนสูตรคำนวณง่ายๆข้างบนได้เลยว่า หก ล้านคูณ สามเปอร์เซ็นต์ นะคะ ได้ทั้งหมดเท่าไหร่แล้วคูณด้วย หนึ่งจุดหนึ่ง ก็ได้คำตอบเช่นเดียวกัน กำหนดในการยื่นแบบแสดงรายการเพื่อเสียภาษีธุรกิจนะคะ เราจะใช้แบบฟอร์มนะคะ พจุดทจุดสี่ศูนย์ นะคะสำหรับการยื่นแบบแสดงรายการเป็นเดือนภาษีนะคะ ภายในวันที่ สิบห้า ของเดือนถัดไปนะคะ ตัวอย่างเช่นนะคะ ถ้าเป็นเดือนภาษีเดือนมกราคมนะคะ เราก็จะต้องยื่นภายในวันที่ สิบห้า ของเดือนกุมภาพันธ์ค่ะ นะคะสำหรับในส่วนที่สองนะคะ ภาษีในเดือนใดนะคะ ถ้าเมื่อรวมแล้วมีจำนวนเงินไม่ถึง หนึ่งร้อย บาทนะคะ ผู้ประกอบการนะคะ ไม่ต้องเสียภาษีสำหรับเดือนภาษีนั้นนะคะ แต่ยังคงมีหน้าที่ในการยื่นแบบแสดงรายการตามปกติค่ะ ตัวอย่างที่หนึ่ง ธนาคารการออมจำกัดมหาชน มีรายได้ดอกเบี้ยจากการให้กู้ยืม ห้าหมื่น บาท และมีรายได้จากการให้บริษัทในเครือกู้ยืมอีก หนึ่งแสน บาท มีกำไรจากเงินตราต่างประเทศ แปดหมื่น บาท ธนาคารต้องจ่ายภาษีธุรกิจเฉพาะ และภาษีท้องถิ่นเท่าใด แนวคำตอบตัวอย่างที่หนึ่งนะคะ รายรับที่ต้องเสียภาษีได้แก่รายได้ดอกเบี้ยจากการให้กู้ ห้าหมื่น บาท รายได้จากการให้กู้สำหรับบริษัทในเครืออีก หนึ่งแสน บาท รวมแล้วเป็นรายรับที่ต้องเสียภาษีจำนวนเงิน หนึ่งแสนห้าหมื่น บาท ส่วนรายรับที่ไม่ต้องเสียภาษีได้แก่กำไรจากการขายเงินตราต่างประเทศ แปดหมื่น บาท นะคะ เรามาดูค่ะ อัตราภาษีที่ต้องเสียนะคะสำหรับกิจการธนาคารในอัตราร้อยละสามค่ะ ซึ่งจะต้องเสียภาษีธุรกิจเฉพาะ ในอัตราร้อยละสามและเสียภาษีท้องถิ่นอีกนะคะ วิธีการคำนวณภาษีธุรกิจเฉพาะเท่ากับรายรับที่ต้องนำไปคำนวณ หนึ่งแสนห้าหมื่น บาท คูณด้วยอัตรา สามเปอร์เซ็นต์ เท่ากับ สี่พันห้าร้อย บาท แล้วก็คำนวณภาษีท้องถิ่นอีก สิบเปอร์เซ็นต์ ของยอดของภาษีธุรกิจเฉพาะนะคะ ก็คือเอา สี่พันห้าร้อย บาท คูณด้วยอีก สิบเปอร์เซ็นต์ เท่ากับ สี่ร้อยห้าสิบ บาท รวมแล้ว กิจการจะต้องเสียภาษีธุรกิจเฉพาะพร้อมด้วยภาษีท้องถิ่นรวมเป็นจำนวนเงิน สี่พันเก้าร้อยห้าสิบ บาทค่ะ ตัวอย่างที่สองนะคะ เป็นตัวอย่างของกิจการโรงรับจำนำทันใจนะคะ มีรายรับรายจ่ายเกี่ยวกับการรับจำนำประจำเดือนมิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก ดังนี้นะคะ ในส่วนของรายรับนะคะ มีรายรับจากดอกเบี้ยการรับจำนำ เก้าแสน บาท ดอกเบี้ยเงินฝากธนาคาร หนึ่งแสน บาท รายได้จากการขายของหลุดจำนำ หนึ่งล้านห้าแสน บาท แล้วก็ค่าธรรมเนียมนะคะ สี่แสน บาท รวมแล้วมีรายรับเท่ากับ สองล้านเก้าแสน บาทค่ะ ค่ะ ตัวอย่างที่สองนะคะ ในส่วนของรายจ่ายนะคะของโรงรับจำนำนะคะ ได้แก่ค่าสาธารณูปโภค สองหมื่น บาท ค่าเช่า แปดหมื่น บาท ค่าจ้าง หนึ่งแสนสามหมื่น บาท ดอกเบี้ยเงินกู้ เจ็ดแสน บาท รวมรายจ่าย เก้าแสนสามหมื่น บาทค่ะ สรุปแล้วเรามีรายรับสูงกว่ารายจ่าย หนึ่งล้านเก้าแสนเจ็ดหมื่น บาทนะคะ โจทย์ต้องการให้คำนวณหาภาษีธุรกิจเฉพาะและภาษีบำรุงท้องที่ที่จะต้องเสียค่ะ ค่ะ แนวคำตอบของตัวอย่างที่สองนะคะ ฐานภาษีนะคะสำหรับกิจการโรงรับจำนำนะคะ ที่จะต้องนำมาคำนวณเพื่อเสียภาษีได้แก่ ดอกเบี้ยจากการรับจำนำ เก้าแสน บาท รายได้จากการขายของหลุดจำนำ หนึ่งล้านห้าแสน บาท ค่าธรรมเนียม สี่แสน บาท รวมนะคะ ฐานภาษีทั้งหมดเท่ากับ สองล้านแปดแสน บาท ในส่วนนี้เราไม่ได้สนใจในส่วนของค่าใช้จ่ายเลยนะคะ ค่ะ เพราะฉะนั้นคำนวณภาษีธุรกิจเฉพาะสำหรับกิจการโรงรับโรงรับจำนำนะคะ ก็คือฐานภาษี สองล้านแปดแสน คูณอัตราภาษี สองจุดห้าเปอร์เซ็นต์ ค่ะ ก็จะเป็นจำนวนเงินเท่ากับ เจ็ดหมื่น บาท แล้วก็ต้องเสียภาษีบำรุงท้องที่อีก สิบเปอร์เซ็นต์ นะคะ ของจำนวนภาษีธุรกิจเฉพาะก็คือ เจ็ดหมื่น คูณด้วยอีก สิบเปอร์เซ็นต์ เท่ากับ เจ็ดพัน บาท รวมแล้วต้องเสียภาษีทั้งสิ้น เจ็ดหมื่นเจ็ดพัน บาทค่ะ ตัวอย่างที่สามนะคะ เป็นบริษัทที่ทำเกี่ยวกับประกันภัยค่ะ ได้แก่บริษัทบริษัททำใจประกันภัยจำกัดนะคะ ประกอบกิจการรับประกันชีวิตนะคะ แล้วก็ประกันวินาศภัยนะคะ มีรายรับที่เกิดขึ้นนะคะ ในช่วงเดือนมิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก ดังนี้นะคะ หนึ่งจุดหนึ่ง ก็คือรายรับที่ได้จากค่าเบี้ยประกันชีวิต หนึ่งล้านบาท หนึ่งจุดสอง เป็นรายรับค่าเบี้ยประกันภัยวินาศภัยนะคะ ห้าแสน บาท หนึ่งจุดสาม เป็นดอกเบี้ยนะคะ จากการให้ลูกค้ากู้ยืมเงินในกรมธรรม์ของตนเองนะคะ มูลค่า สองแสน บาท หนึ่งจุดสี่ ค่ะ ดอกเบี้ยจากการให้กู้ยืมในบริษัทในเครือนะคะ สามแสน บาท หนึ่งจุดห้า ค่ะ เป็นค่าธรรมเนียมจากการรับประกันชีวิตนะคะ ห้าหมื่น บาท โจทย์ข้อนี้ก็ให้คำนวณหาภาษีที่ต้องชำระทั้งหมดนั่นเองนะคะ ก็ได้แก่ภาษีธุรกิจเฉพาะและภาษีบำรุงท้องถิ่นค่ะ แนวคำตอบตัวอย่างที่สามนะคะ จากข้อมูลนะคะ รายรับต่างๆนะคะ สรุปก็คือ ตัวที่จะต้องเสียภาษีก็คือหัวข้อที่ หนึ่งจุดสาม ค่ะ คือดอกเบี้ยจากการให้ลูกค้ากู้ยืมนะคะ สองแสน บาท ดอกเบี้ยจากการให้กู้ยืมของบริษัทในเครือนะคะ สามแสน บาท แล้วก็ หนึ่งจุดห้า ค่ะ คือค่าธรรมเนียม ห้าหมื่น บาทนะคะ เพราะฉะนั้นรวมแล้วเนี่ยฐานภาษีของเราจะอยู่ที่ ห้าแสนห้าหมื่น บาทค่ะ เสียภาษีธุรกิจเฉพาะในอัตราร้อยละ สองจุดห้า ค่ะ ก็เอา ห้าแสนห้าหมื่น คูณด้วย สองจุดห้าเปอร์เซ็นต์ จะเท่ากับ หนึ่งหมื่น สามพันเจ็ดร้อยห้าสิบ บาทค่ะ ในส่วนของภาษีท้องถิ่นก็คือ สิบเปอร์เซ็นต์ ของภาษีธุรกิจเฉพาะนะคะ ที่คำนวณได้ หนึ่งหมื่นสามพันเจ็ดร้อยห้าสิบ บาทคูณ สิบเปอร์เซ็นต์ เท่ากับ หนึ่งพันสามร้อยเจ็ดสิบห้า บาท เพราะฉะนั้นรวมแล้วเป็นภาษีที่ต้องชำระทั้งหมดนะคะ หนึ่งหมื่นห้าพันหนึ่งร้อยยี่สิบห้า บาทค่ะ